งานเข้าเต็มคาราเบลเขมรนับหมื่นยืนมองตาปริบๆ เข้าบ้านไม่ได้แล้ว เจอไทยวางคอนเทนเนอร์ปิดตายชายแดนถาวร ฮุนมาเน่ก็ดันเททิ้งไม่ดูดำดูดี ปล่อยให้ตุยเย่กลางทางแบบไร้ที่ซุกหัวนอน
อ้าว สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้วันที่ สี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังเดือดปุดๆ ไม่หยุดหย่อนเลยนะครับเนี่ย เรื่องใหญ่ที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดในตอนนี้ ชนิดที่ว่าใครไม่ได้ตามข่าวนี้คือคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่ๆ คือเรื่องของชาวกัมพูชานับหมื่นคน ย้ำนะครับว่าหมื่นคน ที่เมื่อก่อนเคยตั้งบ้านเรือนทำมาหากินอยู่ในพื้นที่ที่เราเรียกกันว่า พื้นที่ทับซ้อม หรือพื้นที่ริมชายแดนฝั่งเราเนี่ยแหละครับ ตอนนี้กลายเป็นกลุ่มคนเร่ร่อนไปเรียบร้อยแล้ว เพราะอะไรเนี่ยแหละครับ ก็เพราะทางไทยเราจัดระเบียบพื้นที่แบบเอาจริงนะสิครับ คุณผู้ฟังครับ ภาพที่เห็นตอนนี้คือไทยเราเล่นบทโหดแต่จบสวย วางตู้คอนเทนเนอร์เรียงเป็นตับ กั้นเป็นแนวกำแพงยักษ์ พร้อมเสริมลวดหนามเข้าไปอีก งานนี้บอกเลยว่าเข้าแล้วออกยาก ออกแล้วกลับไม่ได้ครับผม ใครที่เคยข้ามไปข้ามมาแบบสบายใจเฉิบ ตอนนี้จบข่าวครับ ที่แสบไปกว่านั้นคือ ผู้นำของเขาอย่างฮุนมาเนตกลับเงียบกริบ ไม่มีการออกมาช่วยเหลือ หรือโวยวายอะไรแรงๆ อย่างที่หลายคนคาดการไว้ ปล่อยให้คนของตัวเองต้องเคว้งคว้างกลางอากาศซะอย่างนั้น อืม น่าคิดนะครับว่าเกมนี้เขากำลังเล่นอะไรกันอยู่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแบบเจาะลึกม้วนเดียวจบ เอาให้เห็นภาพกันชัดๆเลยว่า เกิดอะไรขึ้นกันแน่ที่ชายแดนสระแก้วบ้านเรา ย้อนความกันนิดนึงครับคุณผู้ฟัง เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากที่มีการประกาศหยุดยิง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ทหารไทยเราไม่ได้หยุดพักนะครับ แต่เราใช้จังหวะนั่นแหละในการเข้าไปกระชับพื้นที่ และควบคุมจุดยุทธศาสตร์สำคัญ สาม จุดหลักๆ ที่ถูกบุกรุกมานานกว่า สี่สิบ ปี โดยเฉพาะจุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเลย คือที่บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว และพื้นที่ใกล้เคียงแนวชายแดนครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนว่ามันไม่ใช่แค่ป่าเขารกทึบนะ แต่มันมีชุมชน มีสิ่งปลูกสร้างของชาวกัมพูชา ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด มีบ้านเรือนกว่า หนึ่งร้อย หลังคาเรือนเข้าไปแล้ว แล้วที่น่าตกใจคืออะไรรู้ไหมครับ บางหลังเนี่ยภายนอกดูเป็นบ้านชาวบ้านธรรมดาธรรมดา แต่พอสืบไปสืบมา ดันกลายเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารแฝงซะงั้น แถมบางจุดยังโยงไปถึงพวกธุรกิจสีเทา พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกสแกมเมอร์ที่คอยโทรมาหลอกเงินคนไทยเราเนี่ยแหละครับ มันมาซุกหัวกันอยู่ตรงนี้แหละครับ พอถึงวันที่ หนึ่งถึงสอง มกราคมที่ผ่านมา กองทัพไทยเราก็เลยจัดหนักครับ ส่งทหารช่างพร้อมรถแบ็คโฮเข้าไปเคลียร์พื้นที่แบบรวดเดียวจบ หรือถอนสิ่งปลูกสร้างที่ผิดกฎหมายทั้งหมด ใครไม่ย้ายเราช่วยรื้อให้ ภาพที่ออกมาตอนนี้คือพื้นที่ตรงนั้นโล่งเตียน บ้านเก่าๆที่เคยสร้างรุกล้ำเข้ามา ถูกรื้อพังราบเป็นหน้ากลอง แล้วสิ่งที่ทางกองทัพไทยทำต่อทันที แบบไม่รอให้ใครมาต่อรอง คือการเอาตู้คอนเทนเนอร์ครับ ตู้สินค้าใหญ่ๆเนี่ยแหละ ขนกันมาเพียบ เอามาวางเรียงต่อกันเป็นแนวยาวเหยียด เหมือนกำแพงเมืองจีนขนาดย่อมๆเลยทีเดียว ยังไม่พอนะครับ ยังมีการเอาลวดหนามหีบเพลง คุณผู้ฟังนึกภาพลวดหนามที่เป็นขดๆคมๆนะครับ วางทบเข้าไปอีกชั้น กันเหนียมสุดๆ พร้อมปักธงชาติไทยปลิวไสวตลอดแนว ประกาศศักดาให้รู้กันไปเลยว่า ตรงนี้คือแผ่นดินไทย ทีนี้ปัญหามันเกิดตรงนี้ครับ พอเราปิดตายพื้นที่แบบถาวรปุ๊บ ชาวกัมพูชาที่เคยอาศัยอยู่ตรงนั้น หรือคนที่เคยข้ามไปข้ามมาทำมาหากิน ก็งานเข้าสิครับ มีรายงานเข้ามาเยอะมากว่า มีชาวกัมพูชาจำนวนมาก พยายามจะขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือปั่นจักรยานกลับมาที่บ้านเก่าตัวเอง กะว่าจะกลับมาดูบ้านหรือมาเอาของ แต่พอมาถึงชายแดน เจอเข้ากับกำแพงคอนเทนเนอร์สูงตระหง่าน เจอลวดหนามกั้นทางถึงกับยืนงงเลยครับ ในโซเชียลมีเดียเนี่ยมีคลิปหลุดออกมาให้เห็นกันว่อนเลย ภาพของชาวกัมพูชายืนเกาะรั้ว หรือยืนมองจากฝั่งตรงข้าม สายตาละห้อยมองดูซากบ้านเก่าของตัวเอง ที่ตอนนี้อยู่หลังแนวคอนเทนเนอร์ไทยไปแล้ว บางคนก็ยืนบ่น บางคนก็ร้องไห้ เพราะทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆครับ จะมุดเข้ามาก็ไม่ได้ ทหารไทยเราเฝ้าเข้มตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือต้องเข้าใจนะครับคุณผู้ฟัง กองทัพบกเราแถลงมาชัดเจนมากว่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ยตามแผนที่สากล ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ มันเป็นของไทยเรามาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ที่ผ่านมามันถูกปล่อยปละละเลย ถูกบุกรุกทีละนิดทีละนิด จนกลายเป็นชุมชนใหญ่ เราเคยประท้วงไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่เคย ผ่านกลไก เอ็ม โอ ยู อะไรต่างๆเนี่ยทำหนังสือประท้วงไปเป็นร้อยฉบับ แต่เชื่อไหมครับ แทบไม่มีผลอะไรเลย ทางฝั่งนู้นเขาก็ทำมึน สร้างเพิ่ม ขยายเพิ่ม จนเราทนไม่ไหว ต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดแบบนี้นี่แหละครับ นี่ไม่ใช่การไปรุกรานใครนะครับ ย้ำนะครับคุณผู้ฟัง นี่คือการปกป้องอธิปไตย คือการเอาของที่เป็นของเราคืนมา และจัดระเบียบไม่ให้ใครมายึดครอง หรือใช้พื้นที่ของเราทำเรื่องผิดกฎหมายอีกต่อไป แฟร์ๆครับ
แต่ทีนี้มาดูฝั่งกัมพูชากันบ้าง สื่อบางสำนักของเขาเนี่ยโอ้โหพาดหัวข่าวกันดุเดือดมาก กล่าวหาว่าไทยเรายึดดินแดน บอกว่าไทยรังแกชาวด้าน ห้ามคนเขมรกลับบ้าน พยายามปลุกระดมกระแสชาตินิยมในประเทศเขา แต่ทางกองทัพเราก็สวนกลับทันควันครับ ชี้แจงข้อเท็จจริงแบบม้วนเดียวจบ บอกว่าข่าวพวกนั้นมันคลาดเคลื่อน พื้นที่นี้ของไทย คนที่มาอยู่คือคนบุกรุก และรัฐบาลกัมพูชาเองนั่นแหละที่เคยหนุนหลังให้คนพวกนี้เข้ามาสร้างบ้าน เข้ามาตั้งฐาน เพื่อจะใช้เป็นข้ออ้างในการยึดครองพื้นที่ทางพฤตินัย
ตอนนี้สถานการณ์ตรงหน้างานบอกเลยว่าตึงเครียดครับ แม้จะดูสงบไม่มีเสียงปืน แต่ทหารทั้งสองฝ่ายตรึงกำลังกันแน่นเอียด โดรนลาดตระเวนบินว่อนกันให้วุ่น เรียกว่าเผลอไม่ได้เลยครับ แล้วประเด็นที่น่าสนใจที่สุดที่คนไทยหลายคนตั้งคำถามกันเยอะมากคือฮุนมาเนตอยู่ไหน ทำไมผู้นำกัมพูชาคนนี้ถึงเงียบจัง ปกติเห็นชอบออกมาพูดจาขึงขัง แต่งานนี้กลับดูแผ่วๆ ไม่มีการส่งกำลังทหารมาประชิดชายแดน ไม่มีการออกมาแถลงการประณามไทยแบบรุนแรง เหมือนกับว่าปล่อยจอยเลยครับ นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าฮุนมาเนตอาจจะกำลังเจอปัญหาภายในรุมเร้าอยู่หรือเปล่า หรืออาจจะมองว่าการจะมาเปิดศึกกับไทยเรื่องพื้นที่ที่ตัวเองรู้อยู่แก่ใจว่าบุกรุกเขาไปเนี่ย มันได้ไม่คุ้มเสีย ก็เลยเลือกที่จะนิ่ง แล้วปล่อยให้ชาวบ้านรับเคราะห์ไปแทน ตอนนี้ชาวกัมพูชานับหมื่นคนที่เคยอยู่ในพื้นที่บ้านหนองจานและพื้นที่ใกล้เคียง กลายเป็นผู้พลัดถิ่นในประเทศตัวเองไปแล้วครับ ต้องหอบลูกจูงหลาน ขนข้าวของเท่าที่ขนได้ ออกไปหาที่อยู่ใหม่ กลายเป็นกลุ่มคนเร่ร่อน ไม่มีที่ซุกหัวนอน บางส่วนก็ไปกระจุกตัวอยู่ตามวัดตามโรงเรียนฝั่งกัมพูชา รอความช่วยเหลือที่ดูเหมือนจะมาไม่ถึงสักที ชาวบ้านฝั่งนู้นเขาก็บ่นกันระงมครับ ว่าทำไมรัฐบาลเขาไม่ช่วยทำไมผู้นำไม่ทำอะไรเลย ปล่อยให้ไทยยึดคืนพื้นที่ แล้วเอาคอนเทนเนอร์มาตั้งขวางหน้าตาเฉย มันสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่าศึกครั้งนี้ไทยเราเตรียมตัวมาดีมาก ทั้งด้านการทหาร ด้านกฎหมาย และด้านจิตวิทยา เราทำทุกอย่างถูกต้องตามขั้นตอน จนอีกฝ่ายเถียงไม่ออก เอ่อถ้าถามความเห็นผมนะ คุณผู้ฟัง ผมว่ารอบนี้ไทยเราทำถูกแล้วล่ะครับ อธิปไตยเป็นเรื่องยอมกันไม่ได้ จะปล่อยให้เขามาสร้างหมู่บ้าน สร้างฐานทัพในที่ของเราไปเรื่อยๆ มันก็ไม่ใช่เรื่อง การที่ทหารไทยตัดสินใจวางคอนเทนเนอร์ปิดตายแบบนี้ ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่จบและเจ็บน้อยที่สุดแล้ว คือไม่ต้องรบกันให้เลือดตกยางออก แต่ใช้การปิดกั้นพื้นที่ ตัดเส้นทางลำเลียง ตัดเส้นทางทำกินที่ผิดกฎหมาย บีบให้ออกไปเองโดยปริยาย
สรุปง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ฟัง สถานการณ์ล่าสุด ณ วันที่ สี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไทยเราควบคุมพื้นที่คืนได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แนวป้องกันถาวรถูกสร้างขึ้นแล้ว คอนเทนเนอร์และลวดหนามคือสัญลักษณ์ใหม่ของชายแดนจุดนี้ ชาวกัมพูชาหลายหมื่นคนต้องยอมรับชะตากรรมหาที่อยู่ใหม่ เพราะบ้านเก่าตรงนี้ไม่มีทางให้กลับมาได้อีกแล้ว เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆหรอกครับ เรายังต้องจับตาดูกันต่อไปว่าฮุนมาเนตจะแก้เกมนี้ยังไง จะทิ้งคนของตัวเองไปเลยไหม หรือจะมีลูกไม้ตุกติกอะไรออกมาอีก แต่ที่แน่ๆ ทหารไทยเราไม่ประมาทครับ เฝ้าระวังกันเต็มที่เพื่อไม่ให้เสียแผ่นดินแม้แต่ตารางนิ้วเดียว โอ้ย เล่ามาถึงตรงนี้แล้ว เลือดรักชาติมันสูบฉีดจริงๆครับคุณผู้ฟัง ถ้าคุณชอบการสรุปข่าวที่ตรงไปตรงมา ทันเหตุการณ์และเข้าข้างความถูกต้องแบบนี้ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้ รับรองว่าข่าวหน้าแซ่บกว่านี้แน่นอน สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ ใครมีความคิดเห็นยังไง คิดว่าไทยเราทำถูกไหม หรือคิดว่าทางฝั่งนู้นเขาจะตอบโต้ยังไง ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ข้างล่างเลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ